สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า เอามาตามมาสีชมพูสีชมพูต่อได้ไหมต่อทั้งสองนะลูกต่อทั้งสอง ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
เอาศูนย์สี่กำลังตามมาครับศูนย์สี่ศูนย์สี่กำลังตามครับศูนย์สี่ ต่อมา
มาแล้ว ลุกขึ้นมาใหม่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาสิ
เอาเลย
เข้าเส้นชัย มาแกงกางเกงในสีม่วงไป
ตัดออกบ่ ไหนเราอยู่ตรงไหนอยู่ตัดออกเลย
เออ เอาสัญลักษณ์ที่มันชัดเจนครับผมขอบคุณ
กองเชียร์อยู่ออกไกลๆครับออกห่างครับกองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับกองเชียร์
ขอประชาสัมพันธ์ถึงคู่ต่อไปเลยนะฮะจบจากแมตช์เซตนี้ รอบนี้แล้วจะเป็น
เดี๋ยวก่อนนะครับให้ผมเช็คก่อนครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ครับขอออกห่างครับ
รับนักกีฬาด้วยนะครับกองเชียร์ออกห่างๆด้วยนะครับขออนุ
ครับกองเชียร์ออกห่างๆครับกองเชียร์ออกห่างๆครับ
ไอ้ไอ้สอน
ให้ความเตรียมพร้อมนะครับ
บริสุทธิ์ใจของเรานะครับขอ
ถอยก่อนครับถอยก่อนครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับบอกไปครับหน้าที่ของนักกีฬาครับ ออกห่างๆครับออกห่างๆครับ เตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
นักกีฬาพร้อม
นะครับ
ตัวมาแล้ว ระหว่างโซนสองโซนสาม
กองเชียร์ออกห่างๆครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ห่างๆครับ
โอ้โห เป็นอันว่าโซนสองนะครับ
เอาหมอสนามครับ อ่าโซนสอง
โอ้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
สลับข้างเลยครับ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 
เขาเรียกว่าพลังรวมกันสุดๆเลยนะครับ
สลับข้างเลยครับ
แม่น้ำแม่ท่ามาจากลุ่มน้ำห้วยทับทันนะโซนที่สองหมู่สองหมู่สามหมู่สิบเอาชนะไปในรอบ แรกนะครับ อาจจะมีกอหญ้า
เท่ากันครับเท่ากันผมเช็คอยู่แล้วเท่ากันครับอยู่ที่ว่ากำลัง
อ่านะครับ ทีมกองเชียร์นะครับกองเชียร์
บ่ฮาวบ่ฮาว
ออกห่างๆด้วยนะครับ รอญาติกองเชียร์
อ่าประจำเลยครับประจำเลยครับประจำเชือกเลยครับ
กรรมการตัดสินควบคุมการแข่งขันก็ดูแลมือที่สิบเอ็ดด้วยนะครับ
ดูแลดูแลกองเชียร์ด้วยนะครับดูแลกองเชียร์ด้วยครับ
มือที่สิบเอ็ด นะเป็นไง เช็คความพร้อม
กองเชียร์ไกลๆนะครับกองเชียร์ไกลๆนะครับ
กีฬา
การตัดภาพนะครับ
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องออกไกลนะครับ
ทีม
แล้วครับ
โซนที่สองอยู่ทางทิศ
รอสัญญาณ ความพร้อมนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับ
โซนที่สามอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
ฟังนะครับ
ว่าไง
ออกไกลๆครับกองเชียร์ไกลๆครับกองเชียร์ไกลๆครับกองเชียร์ไกลๆนะครับ กองเชียร์ไกลๆนะครับ
บอกแล้ว
เป็นนั้นว่า
ทางทิศตะวันตกครับโซนที่สาม
ยังยังเสมอกันครับยังเสมอกัน
โซนที่สามชนะไปนะครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับ
บอกแล้วมันมีผลกับกอหญ้านะครับ
เสมอกันหนึ่งหนึ่ง
อ่า
ผมมันไปเหยียบหวยหมดบ่นะโซนสอง
ท่านท่านท่าน
หนึ่งต่อหนึ่งละบ่
ให้
แม่นเสมอ
ให้เสียงทายกันไหมเลือกข้างกัน ให้เสียงทายกันไหม
ให้เสียงทายไปเรียกข้างครับให้เสียงทายไปเรียกข้างขอขอขอตัวแทน
เสียงทายเลือกข้างนะครับ
ขอตัวแทนข้างคนครับ
กรรมการ
เพราะว่าจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
กรรมการเบิ่งหวยหมดเลยนะครับ
อ่าครับครับ
ปรากฏว่าทางโซนสองเสียง
เอาความเป็นธรรมครับเอาความเป็นธรรม
ไม่ได้ข้างนะครับด้านข้างทิศตะวันตก
อ่าเสียงแดนกัน บอกแล้วกอหญ้ามี
ข้างชนะข้างชนะ แดงก่อนนะครับ
แข่งแข่งรอบแรก
อ้าวโซนสองในทิศตะวันตกนะครับ
แข่งรอบเดียวไม่ได้
ทิศตะวันออก
ต้องกลับข้างนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่
ถ้าว่าท่านพร้อมผมพร้อมที่จะปล่อยนะครับ ฟังเสียงนกหวีดเท่านั้นนะครับ ระวังนะครับ ออกไปแล้ว
มาตอนนี้ก็
เสียบให้ตรงเป้านะครับเสียบให้ตรงเป้า เสียบให้ตรงเป้า เสียบเลยครับเสียบเลยครับเสียบไปเลยครับ เสียบเลยครับ
ห้ามใช้มือนะครับ
ห้ามใช้มือเสียบนะครับ
หลุดแล้วกลับมาใหม่ลูกกลับมาใหม่
หลุดแล้วหลุดที่เดิมถ้าหลุดหลุดหลุดที่เดิมถ้าเสียบโอ้ยเสียบคือถือโอ้ย เสียบได้เสียบเสียบ เอา
กลับมาลูกกลับมาใหม่กลับมาใหม่
เสื้อเหลือง
กลับมาใหม่ก่อนที่เดิม
เอาเลยกลับไปใหม่
มาใหม่
เสียบเสียบให้สูงเสียบห้ามใช้มือเสียบห้ามใช้มืออ่าเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเข้ามาอีกแล้วครับ ระวังโซนสาม โซนสามยังไม่
เข้าเส้นชัย
นะครับ โซนสามเข้าที่สอง
โซนสองโซน โซนสองโซนหนึ่งว่าไง โซนสองรวด มาดูโซนหนึ่ง
นี่เพนว่าเสียบหลุด
ได้ไหม
โอ้ว่ามันก็เสียเทียแล้วมันตั้งหนักมันนี่แม่มัน
โอ้ เป็นกีฬาที่สนุกสนุก
ครับ
อ่าเป็นกีฬาที่ทำให้